สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาเล่น ROV กันเล่น support ก็คือเซเนียล ได้ปรับ skill ติดตัวแล้วก็ ulti ไหนนะ skill ติดตัวก็โจมตีธรรมดา3ครั้งจะมีไอถือแสง skill ติดตัวนะ สามารถตีระยะไกลได้ ตีเป็นเวทนะ แล้วก็ skill ulti ของคือสามารถที่จะชาร์จ ไปหาเพื่อน warp ได้นะ เราจะมาเล่น support กัน หาเป็น item อันนี้กัน คลิปที่แล้วก็คือเล่นเจเซียมา ไม่ได้ใส่ผ้าเสียนัก แล้วก็ดูเงียบไป <laughs> เจอฝ่ายเราก็ทีม อ้อ สวัสดี ตัวปอนะ สวัสดี ปีหนึ่ง สวัสดีปีสอง สวัสดีนะ นายก็ทดลองกันเนอะ ใช่ทดลองเหมือนกันนะ <laughs> ก็เจอแวงก็ตึงสมควรต้องเก่ง
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
แต่ไม่ต้องห่วงเรามีคิงนี่ไงเรามี
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ก่อนชื่อแบ็คแมน <laughs> มีคิงเนี่ย อ๋อ ไม่ต้องน่าห่วงเท่าไหร่ เราจะไปดูเช็คการกัน เช็คการก็ดีเดียก็ ถ้าจะไม่ขีด นี่เดียน่า skill เปลี่ยนร่างจะได้ไม่เป็นอมตะเนี่ย จะเป็นการ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลดความเสียหาย 50% แล้วก็การสีเฉย ไม่ได้เป็นอตะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ไม่ตกเป็นเป้าหมายนะ เราจะมาป่วนแรงกัน มีตีไกลได้ <laughs> แล้วก็ อ๋อ โอเค น่ารักอยู่นะ เคลียร์คลิปเนี่ย เดี๋ยวละ มันก็ดีอย่างนึงเนี่ย พยายามมาเรียนแค่นี้ก่อน เจอจุ๊บไป
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เสียพิษน่ารักแรง พยายามกดดันแวงให้เยอะที่สุดนะ เพราะแวงเป็นต้นเกมมันจะเก่งมาก ได้ ฝั่งเราก็เจอคอมโบวีล่า เรียบร้อย <laughs> คอมโบ เซ็กคอมโบ ถอยดีกว่า
ถอย
เลือกสตาร์ที่หนึ่ง <laughs> ได้คิวลง อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> บางครั้งก็ได้ช็อตไว้
ถอย
Wickedness pervades.
ขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจนะ อ่ะทำหน้าที่ดูแล carry support ให้ดี โดนดูแน่ ไม่น่ารอด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ช่วยไม่ทัน วีล่าก็มาซ้อนเนี่ย ให้ย่าง เอาปาก
Defeated an enemy.
โอ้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 
You have been
เด็กกันเด็กกัน <laughs> อ่ะภารกิจต่อ สู้ต่อต่อไป อันนี้เดินนางหน้านั่นน่ะ
Defeated an enemy.
แม่ไม่รู้สินะมีซ้อนกันอยู่
Enemy has been defeated.
อ่ะรอป่าก่อนแล้วกัน ให้ยังยื้อพุ่งไว้นะเผื่อว่า แน่
Enemy has been defeated.
นี่ เวลาว่าก็ชาร์จได้นะ เลือกเอาแต่สิ่งแรกเลย เกาะน้อยเพราะว่า มันไม่ได้กัน อาจจะโลกน้อยกันเถอะก็ต้อง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สิ่งต้องแรกก็คือไม่เหมือนเดิมน่าจะ โลกเยอะอะไรเงี้ย
Here comes the Inquisition.
อ่ะ พลอย ถ้ายังอยู่พุ่งตลอดเวลา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อย่าไปใกล้แวงค่ะเพราะว่า มันเก่งต้องเก่ง เวลามา
Wickedness.
ถอยดีกว่า พยายามจะสู้ตรงๆนะคะ สีฟรีเป็นแวนเนี่ย เราจะเน้นเฉพาะแวน <laughs> ไม่เน้นตัวนู้น <laughs> ไม่เน้นตัวนู้นสินะนี่ อย่าเพิ่งชาร์จ
Your team has destroyed a tower.
อ้าวจะไปไหนเพื่อน <laughs> ถอยดีกว่านะอย่าไปอย่าตาม โอเคพอแล้วเพราะว่าแคดี้ เลือดจะไม่พร้อมนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ได้มาก่อน เอาของ เอาเป็นด็อกชิลนะ ด็อกชิล ซึ่งแมมไม่ชอบ <laughs> แมมไม่ค่อยชอบด็อกชิลนะ
I will crush the heresy.
ตีช้าแห่ง
ถอย
ช่วยช่วยกันนะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ ถอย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 ก่อน ถอยถอยถอยนะถอยถอย <laughs> ไม่มีร้านนะเพื่อนใจเย็น
Shut down.
ให้อย่าไปใกล้เขาในฝั่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถอย
ถอยมานะ
Ultimate.
เพราะว่าเรา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มีอตินะไม่ใช่
Your tower has been destroyed.
พยายามไล่ไกลๆ
An enemy has been defeated.
เจอเคีย <laughs> เรียบร้อย
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ช่วยเพื่อนโอเค ใช้เฉพาะ ตอนเลือก ต้องการความช่วยเหลือก็วาร์ปเลยหรือช้าอย่างไรก็ได้ไม่เป็นไร ลาวิว ไปแล้วนู่น <laughs> ไม่น่าจะโอ้โห ไม่น่ารอด แต่ แย้มยังเราซวยอีกแล้ว พยายามยื้อสุดชีวิต <laughs> โอ๊ยตาย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
มาช่วยเคมาแล้วฮีโร่ <laughs> ฮีโร่มาแล้ว โอเค ไปจบแค่นี้
รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ
เรายื้อพุ่งไว้นะ น่าจะไม่ทันโอเค
Here comes the Inquisition.
น่าจะ ไปวนนั่นแหละนะเพราะการสปีด ดันคีบไป หายาก เจอฟอร์เรนโน่นะ กำลังออกของกลางเวทนะเพราะว่าดีเดียน่าจะแดงขึ้นแล้วนะ
Here comes the Inquisition.
โอ้ไม่โดนโอเค ระวังนะ
Onslaught.
โอเค
Praise the glory of the light.
ระวังนะระวังมึงมีคนมาตามดินั่นยาแล้วช่วยแล้ว
An enemy has been defeated.
เย้ช่วยเห็นไหมมันเกาะมันน้อย
Defeated.
ออกน้อยมาก
Bloodbath.
น่าจะเนิร์สสม ก็เนิร์หรือเปล่าไม่
Your team has destroyed a tower.
มันต้องช้าแค่นั้น
Dominating.
มันสู้มันไม่ได้ ก็ยกเลิกได้ไม่เป็นไร โดนนั่นไง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เจ็ดนั่นเลยนะเจอวีล่าเข้าไป เอ็นดอนหลบไม่พ้นแน่เจอวีล่า <laughs> ส่งจูน แย่เราไปดันขี้ดีกว่า เพราะว่า แครี่มันดูแลเองได้อยู่แล้ว ก็ถอยดีกว่า ไปเติมด้วยชัวร์
Legendary.
เดี๋ยว
Thou art
โอ้
Onslaught.
ไม่ทัน มันแคนเซิลไปแล้วนี่มันจะมีบั๊กครึ่งตัวเองเพราะ
Shut down. An enemy has been defeated.
ว่าเพื่อเขาตายก่อน <laughs> ตัวทีนันละครช่วยไม่ทันโธ่ ถ้าเพื่อนตายมันจะแสดงเกาะเครื่องตัวเองมา เพราะว่าไปไม่ทันอีก
Team has destroyed a tower.
The glory of the light.
คอย ช่วยแคดดี้นะ
Your team has destroyed a tower.
โดนแน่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  โอ้
An enemy has been defeated.
โอ้โอ้ใจเย็นเพื่อนเพื่อน
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ถอย
เพื่อนใจเย็นโอเค
Down.
เขาเพื่อนเขาหนีนะ <laughs> สุดท้าย แวร์มันแดงไง ไม่ตาย ไม่ตาย โอ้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 ใจเย็นจ้า โอเคพอก่อนพอก่อนพอโอเค เรือไม่น่าปลอดภัย
Your team has destroyed a tower.
ต้องช้านะชาร์จ แน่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 
You have defeated an enemy.
โอเค เป็นคอมโบสินะเนี่ย
An enemy has been defeated.
เอาเป็นเลือดดีกว่า แต่แดงเอาเรื่องอยู่เนี่ย
Your team has destroyed a tower.
โดระเบิด น่าจะไกลจบแล้วล่ะจบแล้วเพื่อน
Wickedness prevails.
กดดันต้นเกม เล่นไม่ได้สินะจ๊ะเอ้ย โอเค เก่งขึ้นไหมแล้วก็เก่งขึ้นแหละ มันจะดีข้อเดียวถ้าเพื่อนตายแล้วก็เราได้รับเกาะตัวเองมานะ อาจจะมีบั๊กนิดหน่อยก็ พอเล่นได้อยู่ โอเค เล่นออฟได้ไหมก็ อย่าพูดกว่า <laughs> เราไม่มั่นใจการเล่นออฟเล่น support ดีกว่า เซฟ ได้ MVP หน่อย ภารกิจช่วยเพื่อน <laughs> สำหรับในนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า วีวี รับเยอะนะ